เพราะเรามีรีโมทตัวน้อยๆ ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันอยู่ที่นิ้วของเรา ก็กดได้ตลอดเลย คนคือกัน คนคือกัน
รักนะ ยุงอ้วน
รักนะ หมู
ตัวเล็ก
ไปเก็บของ ตัวมันยังไม่ มันยังมัน ตัว <laughs> เอาตรงนี้ดี ตัว
เสือน้อย เนี่ยร้อนเพราะอันนี้เหรอเนี่ย
พระอาทิตย์เรียกพี่ เข้าร่มกันดีกว่า ถอดให้หน่อยจะเห็นความหล่อ นี่ ว้าว โอ้ย ที่เราเอาขึ้นดีดี
น่ารักนะ เราเนี่ย น่ารักเนอะเราเนี่ย
อ๋อที่รักมันแงจมูก ไปดีกว่า ไปไปกินอะไรที่เทอร์มินอล ไปกินน้ำแข็งใส
ไปกินเต้าทึงโคราช
เราถึงโคราชแล้วก็น้ำแข็งใส
แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวหมี่คั่วอะไรเงี้ย
กินอีกแล้วครับทุกคน เพราะว่านานๆไปที
ผมว่า
อ้าว
เขามีตัวใหม่โกโก้สูตรดื้อยาลดยา
ล้มช้างล้มหมีล้มหมู
ล้มควายจู้
แล้วอยากมาเป็นหุ่นเซ็กซี่เหมือนแมวยั่วสวัสดก็ได้นะครับทุกคน
แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมกินเยอะเห็นไหมหุ่นดี
โอเค เอวจากยี่สิบสี่เหลือยี่สิบสองแล้วฮะ ส่วนของเฮียต้นก็ สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบ แล้วยี่สิบแปดก็ยังใส่ได้ slim fit นะครับ กำไรชีวิต โอเค เอากาแฟมาถือไหม
เงยอย่างข้างเธอ บ้า อะไรนะคะพ่อหนุ่ม
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในใจเฮียต้น มีน้องปลา
ผู้ชายวัยสี่สิบแปดอะไร กระเลิงแบบนี้อะ
เฮีย ชอบถ่ายตอน
Every time I hear a song, it don't sound the same. I don't know if I could do another day. So tell me where to go, 'cause I don't know where to hide. I just want you by my side. But do I still have your heart? Do I still crush your mind? Have we grown apart? Should we even try? I still keep your picture framed on the side of my bed, acting like I'm good, but I can no longer pretend. Keeping myself busy, trying to find something to do. But every time I try, somehow it brings me back to you. I know things happen for a reason, but I'm tired of this pain I'm feeling. I don't know if I'm strong enough for these changes. 'Cause baby, I still keep your picture frame on the side of my bed, acting like I'm good, but I can no longer pretend. Keeping myself
มากับกระเทย
นอวันนี้เล่นบทบาทเป็นเกย์
ไหนนะ
วันนี้เป็นเกย์ครับผม
ไหน เกเร
ไม่ใช่เกย์วันนี้เป็น อะไรปักปักนะที่มา คารามังอะ เจปัก
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกว่าว่า
คุณเบ น คุณจัดการชั่งน้ำหนักคุณด้วย
เคยมองหา ความรักนั้นมันอยู่
เพราะเราจะเอาผลิตภัณฑ์โกโก้ไปให้คุณทาน
ที่ใด โลกใบใหญ่ ใบ ด่าง ก็ไม่เคยต้องเหงาใจ เมื่อฉันนั้นได้มีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอ คอยเธอมาแสนนาน แล้วสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุก สิ่ง ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ จากนี้ ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ จุ๊บแม่ง
เอามือวางให้หน่อย ไม่ใช่ วางมือถือ
วางละ
เอามือวางมือถือให้หน่อย ความทุ่มเทของน้องปลา เอช Coffee นะครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ปิด
ก็จะได้ภาพมาแต่ละภาพนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวโทรศัพท์ปิดหน้าสิ เสื้อจะเปิดอกไปถึงไหน
คอลเลกชันที่รักนะครับ เป็นคน อ่าต้นอนุญาตให้ใส่ได้ ความเป็นเกาหลี เกาหลี เกาหลีครับ เกาหลีไทยขอนแก่น <laughs> ใส่ขาม้านะวันนี้ แก๊งเราใส่ขาม้านะครับ แล้วก็เป็นเสื้อเนื้อเนื้อผ้าอะไรครับ ผ้าอะไรนะ ผ้าสลาฟนะครับ ผ้าสลาฟ ซึ่งจะนิยม ย้อนยุคกลับไปสมัยวัยรุ่นอ่ะ ผ้าสลาฟเนี่ย แพงมาก ถ้าเป็นเสื้อมือสองนะทุกคนนะ เสื้อสลาฟจำได้ไหมสมัยที่เราเรียนรามอ่ะ อ่ะ แต่ตอนนี้ apply มาเป็นของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหม่ำข้าวข้างนอกกันเนาะ ความทุ่มเทของน้องปลา แอล เอส Coffee นะครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ปิด
ก็จะได้ภาพมาแต่ละภาพนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวโทรศัพท์ปิดหน้าสิ เสื้อจะเปิดอกไปถึงไหน
คอลเลกชันที่รักนะครับ เป็นคน อ่าต้นอนุญาตให้ใส่ได้ ความเป็นเกาหลี เกาหลี เกาหลีครับ เกาหลีไทยขอนแก่น <laughs> ใส่ขาม้านะวันนี้ แก๊งเราใส่ขาม้านะครับ แล้วก็เป็นเสื้อเนื้อเนื้อผ้าอะไรครับ ผ้าอะไรนะ ผ้าสลาฟนะครับ ผ้าสลาฟ ซึ่งจะนิยม ย้อนยุคกลับไปสมัยวัยรุ่นอ่ะ ผ้าสลาฟเนี่ย แพงมาก ถ้าเป็นเสื้อมือสองนะทุกคนนะ เสื้อสลาฟจำได้ไหมสมัยที่เราเรียนรามอ่ะ อ่ะ แต่ตอนนี้ apply มาเป็นของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหม่ำข้าวข้างนอกกันเนาะ